น้ำท่าก็ไม่ไปกินเนี่ยติดเกาะอยู่ไปอาทิตย์แล้วเนี่ย ไม่เห็นมีใครมาช่วยเหลืออะไรเลยอะ่ะ ไม่มีใครมาแจกเลยไฟบางทีไฟก็ดับไฟก็ไม่ค่อยติด แย่แล้วคนแก่ก็เนี่ย ขาก็พิการจะออกไปก็ไม่มีเรือ ถ้าคืนนี้เข้าก็ป้าสายว่านอนแล้ว ไม่มีที่อยู่อะ
และนั่นก็เป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านหมู่ 8 บ้านวังไผ่ตำบลนครสวรรค์ตกอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ที่วันนี้ต้องรับศึกหนักกับสถานการณ์น้ำทั้งจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่เอ่อล้นตลิ่งข้ามถนนเส้นนครสวรรค์โกกพระ และต้องรับน้ำจากแม่น้ำปิงที่ไหลบ่ามาทางคลองวังไผ่โดยระยะเวลาเพียงไม่กี่วันมวลน้ำก้อนดังกล่าวก็หลากเข้าท่วมหมู่บ้านแห่งนี้
มันขึ้นเรื่อยๆเลยเนี่ย มันไม่มีที่ท่าจะลงเลยอะ ขึ้นตลอดเลยลำบากมากห้องน้ำถ้าไม่ได้ห้องน้ำสุขาลอยก็
พี่เขาจะ
ห้องน้ำกัน
แล้วพวกสัตว์มีพิษมีอะไรมีบ้างไหมครับ
มีเอาเช้าถูกงูไปสองตัวแล้วค่ะ
ฮะงูสองตัวแล้ว มัน
งูตะขาบมันอยู่ตามอย่างเงี้ย ตามลอดอย่างเงี้ย ตามผ้าอย่างเงี้ยลำบาก
ก็นอนไม่ได้ ก็น่ะ ต้องมาทำเตียงนอนข้างบนน่ะเปียกหมดแล้ว
แล้วคิดว่าจะพ้นน้ำไหมครับ
ถ้าต่อก็พ้น ถ้าไม่ต่อก็ไม่พ้น
ก็ต้องหนุน
เตียงใหม่อ่ะ
ต้องหนุนขึ้นไปเรื่อยๆ
ต้องหนุนไปเรื่อยๆ
สถานการณ์ยิ่งแย่เข้าไปอีกเมื่อน้ำจากคลองวังไผ่หลากด้วยความแรง ส่งผลให้การสัญจรเป็นไปด้วยความยากลำบาก ซึ่งหากวัดจากพื้นถนนภายในหมู่บ้านระดับน้ำจะท่วมสูง 1 เมตร แต่หากวัดจากบ้านเรือนประชาชนขณะนี้ระดับน้ำท่วมสูงกว่า 2 เมตรแล้ว ไม่เพียงเท่านั้นระดับน้ำที่หมู่บ้านแห่งนี้ยังคงเพิ่มระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว จึงทำให้ชาวบ้านที่นี่ไม่ไว้วางใจกับสถานการณ์ ถึงแม้จะมีการหนุนข้าวของเครื่องใช้ไว้ที่สูงแล้วก็ตาม ครับวันนี้ทีมข่าว KC News พร้อม CTV รวมถึงชายฉกรรจ์ในหมู่บ้านวังไผ่แห่งนี้นะครับก็ต้องเข้าไปเดินฝ่ากระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวอย่างนี้นะครับ เพื่อเข้าไปช่วยกันขนของออกจากหมู่บ้านนะครับ ระยะทางกว่า 6 กิโลเมตรครับ จากการลงพื้นที่ของเราในครั้งนี้ก็อดไม่ได้ที่จะยื่นมือเข้าไปให้การช่วยเหลือ กลุ่มชายฉกรรจ์ที่อาสาจูงเรือพาเราเข้าไปดูการขนย้ายเข้าของ ซึ่งพวกเขาต้องเดินจูงเรือฝ่ากระแสน้ำระยะทางกว่า 6 กิโลเมตร เพื่อรับส่งผู้ที่จะเข้าออกภายในหมู่บ้านเนื่องจากเรือไม่มีเครื่องยนต์
ก็คือเข้าไม่ได้ครับ เพราะว่าน้ำมันเอ่อขึ้นแล้วเราพื้นที่มันต่ำแล้วเราไม่สามารถเข้าไปได้ ต้องใช้เรือสัญจรและเรือไม่พอน้ำมาจากคลองโพ ตรงเขาขาดตรงโตโยต้าครับชิโน่อะแล้วมันไม่มีใครรู้เลยว่าน้ำมันมันมาจากตรงนู้นแล้วมันทะลักมาทางนี้ เพราะมันไม่ไปทางสาธิตนครสวรรค์
และยิ่งในช่วงนี้ระดับน้ำเพิ่มสูง ชาวบ้านหลายครัวเรือนต่างเร่งเก็บข้าวของขึ้นที่สูง บางรายก็ต้องขนย้ายข้าวของชิ้นใหญ่โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์ที่ก่อนหน้านี้ ชาวบ้านได้ทำการหนุนให้สูงแล้ว แต่ก็ยังไม่พ้นน้ำสิ่งที่ทำได้เวลานี้คือต้องยกใส่เรือออกจากหมู่บ้าน และผู้ที่รับภาระหนักคือกลุ่มชายฉกรรจ์กลุ่มนี้ที่ต้องเดินจูงเรือเข้าออกภายในหมู่บ้านวันละหลาย ๆ รอบ และสิ่งที่พวกเขาทำไปเพื่อความสะดวกภายในหมู่บ้าน และไม่คิดหวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้น
อันนี้คือเรือแบบของทหารแต่เขาขอมาได้ลำเดียว มาช่วยได้แค่ลำเดียว เครื่องก็ไม่มี
เลยต้องเดินสายให้ชาวบ้านเข้าออก
ครับคือต้องเดินสายให้ชาวบ้าน เป็นอย่างไงครับ ทุกวัน
เราคิดเงินไหมหรือว่ายังไง
อ๋อไม่ได้คิดครับ คือด้วยแรงทำด้วยด้วยแรงครับผม
สิ่งที่คนกลุ่มนี้ทำถือเป็นเรื่องที่น่ายกย่องครับ แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ควรเมินเฉยกับสถานการณ์ที่ยากลำบากของพวกเขา ควรจะเร่งหาเครื่องยนต์เรือมาไว้ให้คนในหมู่บ้านแห่งนี้ได้ใช้ เพราะหากปล่อยให้ผู้หวังดีกลุ่มนี้เดินวันละหลายสิบกิโล ไม่นานพวกเขาคงต้องหมดเรี่ยวแรง แล้วใครล่ะครับ จะมารับหน้าที่พลเมืองดีเช่นนี้อีก อรุณแซ่ลิ้มถ่ายภาพอนุ nut thawat บุตรอิน ทีมข่าวเคซีนิวรายงาน